วัดไหนล่ะเนี่ย
วัดท่าแกแล้วแหละ
วัดสแกนะ
ไปแล้วไปแล้วไป
โอ้ย อันนี้ไม่ใช่วัดสแก ไม่
ได้
นี่ก็ยังไม่ได้จุด
อ้าวยังเหรอ
ยัง
ไปแล้ว
ไปวัดบางตะไน
เอา เอายอดเลยเหรอ ก็มาฉันละ ผมก็ไม่ว่ารับผู้การอยู่ด้วยผู้ว่าอยู่ด้วยท้องถิ่นอยู่ด้วย
ลาบผู้การก็อยู่ด้วย
ไม่เป็นไร
ที่จะไป
เฮ้ยสัญญาณไม่ดีนะเว้ย เฮ้ย ว่าแล้วเว้ย จะไปหรือไม่ไป เฮ้ย งานล่มเลย500
รอสักครู่นะครับ
เอาวัดปรมัยรอสักครู่
ตั้ง อ้าว
เอาจุดแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าหลังอย่าหลัง
ไปสจสวง อะไรก็ได้เปรียบอย่างน้อยก็500
1,000ดิ
เออ1,000เหรอ
เอาไปแล้วไปแล้ววัดชิง
ไปแล้ว
ไปแล้ววัดชิง
เฮ้ย ตั้งมาไป
ครับอยู่ใต้วัดตลาดเหนือ เอาไว้จนว่าตลาดใต้ด้วย
เฮ้ย ไว้แดง แรงไม่ดีไม่ได้อะไร ไปแล้ว กันไปเรื่อยๆอากาศยิ่งเย็นยิ่งร่มยิ่งสบายยิ่งสวยยิ่งงาม สบายสบาย ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน เอาเข้าไป มาไงวันนี้ไม่ต้องกินข้าวหรอก กินแต่ฟันอย่างเดียวก็อิ่มไป7 วัน
โรงพยาบาลเลย
จุดที่ไรมา ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ชินวงศ์
สจเอยังไม่กล้าจุดแล้วใครจะจุดวะ โอ้ย พุทธัง
แสงสามัคคีธรรม
วัดแสวงสามัคคี
เขื่อนมีวัดเขียนเขต
เอาวัดเขียนเขต
ไปแล้วเขื่อนบีวัด
เฮ้ย
ได้ครับ
โอ้โห
วัดเขียนจดแล้วครับ
เจ้าคณะจังหวัดเนี่ยใจดี
กลางคลองสี่
เอาอีกแล้วเสียชูเอ้ย
เอาถ้าจะอยู่ได้มาตังที่นายก5,000
เอากันอีกรอบก็ได้
ฮะ
เอาเลยถ้าได้ยอดจะให้5,000เลย
เอา 15,000รับพิเศษ
เอาเฉพาะลูกนี้นะ
อาจจะเพราะลูกนี้ให้10,000
เอา
10,000 10,000
เพียง
นานอดแน่
ก็ไม่รู้ดิ
มา
ไป
ไป
ไปเลย เอา เปี้ยงเข้าไป โอ้ยมันความด้วย เอ้ย ปังเข้าไปยอด